โอเค วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่เป็น การ์ด Genshin Wafer Volume 2 นะครับ จะเป็นการ์ด ที่แถมจากเวฟเฟอร์สอดไส้ช็อกโกแลตนะครับ ของตาบันไดนะครับ เป็นของ Official miHoYo แท้นะครับ วันนี้จะมาแกะดูนะ กล่องนี้มีทั้งหมด 20 ใบนะครับ ดูได้ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยการ์ดตัวนี้จะมี 3 ระดับนะครับ จะมีระดับ normal คือตัวละคร 4 ดาว แล้วก็ rare ตัวละคร 5 ดาว แล้วก็จะเป็นการ์ด visual ที่เป็น การ์ดแนวนอน เป็นเหมือนภาพ wallpaper นะครับ มี 3 แบบ มีทั้งหมด 24 ลาย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ครบไหมนะ ขอให้อย่าเกลือแล้วกัน โอเค เริ่มกันเลยครับ โอเค แกะแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 1 กล่องจะมีหมด 20 ซองนะครับ ในนี้จะมีลายอยู่ 2 แบบนะครับ จะเป็นลายคาซึฮะนะครับ กับลายเวนตินะ แต่ยังไง หน้าซองมันยึดไม่ได้แล้วยังไงก็สุ่มอยู่ดีนะ เดี๋ยวมาลองเปิดกันดีกว่า เปิดของคาซึฮะก่อนดีกว่าครับ จะได้อะไร ลุ้นกันครับใบแรกครับ โอ้โห มาถึงก็ซ้ำใบแรกเลยครับผมใบนี้ผมมีแล้วเสียใจ ใบที่สอง โอ้โรซาเลียครับ ที่สาม พัดลม เอ้าซายุครับ ที่สาม ไปของที่สี่กันเลย ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยซ้ำนะครับ มันจะค่อนข้างจะเรียงมาค่อนข้างจะครบอยู่ หนึ่งสองสามโอ้โห หูเต่า โอเค มาแล้วครับแรหนึ่งใบตัวละคร5ดาว ที่ห้า โอ้เฉินเหอครับเซินเหอ5 ดาวอีกหนึ่งตัวครับโอเค6อ้าวคาซึฮะครับผม ขวัญใจของสาวๆหลายคน 17ครับ โอ้โหซ้ำอีกแล้ววันนี้เราก็มีแล้วเรียบร้อยซ้ำสองครับผม8ครับผม โคโคมิครับ1ตัว ตัวที่เราอยากได้มากๆยังไม่มานะ ต่อไปเลย รีวิชวลการ์ดครับแนวนอน ฮึบ จงลี่ครับโอ้โหจงลี่ชายไอ้ยะ โอเคไปเนี่ยมีแต่คนอยากได้นะ ถึงเขาบอกว่าเซียวมีแต่คนอยากได้ ข้างหลังแล้วกัน โอ้โหคุณยูล่าครับคุณยูล่า สวยงาม ต่อไปเลย แต่ด้านหลังให้เราลุ้นดี เอา visual card แล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เวนติกับ โรซาเลีย โอ้โห สวยสวยสวยครับ visual card ใบที่3 จะได้ซ้ำต้องคีย์ไปใบหนึ่ง มีทั้งหมด 24 แบบนะครับ ยังไงเราซื้อกล่องหนึ่งไงก็ไม่น่าจะครบนะครับ เพราะว่ามันกล่องหนึ่งมีแค่ 20 ซองเนาะ ถ้าขาดต้องไปหาแลกแล้ว อ้าวเคยย่อยครับ โอ้โห โยอิมิยะนะ หนึ่งตัวที่อยากได้อยู่ ในเกณฑ์ยังไม่มี ไม่ได้เปิด คราวที่แล้วไม่ได้เปิดเอา ต่อกันเลยครับ ถัดไฟ ปุ๊บ ยานเฟย โอเค โอ้โห ไปเลย ใกล้จะหมดแล้ว เหลือ6ซอง โอ้ยซาระครับผมคุโจซาระครับผม ท่านนายพลคุโจนะครับ ตัวนี้ผมก็ชอบอยู่ สีดาว โอเค ต่อไป น้ำ อาแข็งครับ อายากา อันนี้ว่าน้ำ อายากา อันนี้ก็ไวฟูอีกหนึ่งตัวครับผมไม่เห็นผมเลยหนึ่งตัว ตระกูลคามิสโตะครับ อายากะ โอเค ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยากได้คือท่านไรเดนโชกุนนะครับ รอท่านโชกุนนะครับผม เอา visual card หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ซ้ำ โอ้โห เสียใจอ่ะ โอ้โห เซ็งเลย ทำไมไม่เป็นเซียวเนาะ แต่หมดกัน 4 ใบละ ดันซ้ำมาตั้ง3ใบอ่ะ โห มันเซ็งเลย visual card โทรมาครับผม ตอนเนี้ย ตัวน่าจะ ไม่ยากแล้ว แต่ตอนเนี้ย การ์ดแนวนอนคือประเด็นปัญหาใหญ่ มีตั้ง8แบบ ซ้ำไปตั้ง3ใบแล้วเนี่ย Visual card น่าจะมาสุดท้ายแล้วมั้ง 1 2 3คาซึฮะโอเคไม่ซ้ำก็โอเคครับผมใบนี้สวยเลยครับ เสียดายไม่น่าซ้ำเวนติกับที่นี่เลยไม่น่าซ้ำเวนติกับโรซาเลียเลย เหลือ2ซองสุดท้ายครับผม ซ้ำเยอะมาก ซ้ำหลายใบเลย โอ้โหอิโตะครับผม5ดาว1ตัว เฮ้ยห่อสุดท้าย ขอท่านโชกุนได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ กี่ตัวแล้วเนี่ย5ดาวเนี่ย1 2 3 5ตัว1 2 3 4 5เรามี5ดาวแค่5ตัว เอ้ย6ตัว6ตัว5ดาว6 7ตัว8ตัวใช่ เราจะเหลือ ท่านโชกุนไปตัวเดียวนะเนี่ย ท่านโชกุนที่เธอ เฮ้ยโกโล โอ้โห อยากได้ท่านโชกุน หมดแล้วครับผลประกอบการ ตัวที่อยากได้ที่สุดไม่มาครับผม5ดาวมี3 4 5 6 7 8ขาดท่านโชกุนคนเดียวครับผม โอ้โหยังเสียใจ มาซ้ำ2ใบเนี้ยไม่น่าซ้ำเลย แล้วก็ซ้ำใบนี้ ใบน้องคีผมเคยมีแล้ว แล้วก็ซ้ำยุนจินอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ผมถ้าได้ท่านโชกุนได้คือจบเลยนะเนี่ยผลประกอบการ
ไม่โฟกัสไม่โฟกัส
การตามนี้นะครับโอเคขอบคุณครับ